ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมรดกวันหยุดนะครับ วันนี้ ตรงกับวันหยุดนะครับ ก็เลยมีโอกาสจะทำเหยื่อ ไปใส่ปลาดุกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันไส้เดือนมันหายากนะครับ ไปหาขุดแล้วขุดกะบ่ค่อยได้นะครับ ก็เลย ไปซื้อ ตับหมูมานะครับ นี่ครับ ตับหมูเพิ่นขายโลละ160 เอ้ย 120 บาทนะครับ ซื้อมาครึ่งโล 60 บาทนะครับ ก็จะหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็ เอาใส่กระปุกอันนี้นะครับ แล้วก็หมักให้มันเหม็นๆนะครับ แล้วค่อยเอาไปใส่นะครับ ก็เห็นอยู่ใน YouTube เขาใส่แล้วเห็นปลาดุกปลาค่อกินดีนะครับ เดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เดี๋ยวไปหั่นกันเลยครับผม ครับ อันนี้ก็ สิหั่นเป็นชิ้นน้อยๆนะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ คือ ให้มันคล้ายๆไอ้ขี้กระเดือนนะครับ หั่นเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็ เวลาใส่มันยังใส่ง่ายนะครับผม อันนี้ก็ ซอยเป็นชิ้นน้อยๆไปเรื่อยๆนะครับ น้อยๆเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ ปลาจึงกินดีนะครับ ปลาดุกนะครับ ปลาดุกแล้วก็ปลาค่อนะครับ อันนี้ก็เห็นสูตรเพิ่นจากใน YouTube มาแล้วครับ ก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่ง ว่าสิกินอยู่บ่ สิลองเอาไปใส่ทั้งเบ็ดคันแล้วก็เบ็ดเพียกนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ นี่ครับ เป็นเส้นกำลังดีนะครับ เป็นเส้นกำลังดี คือตอนขี้กระเดือนนะครับผม ก็ใส่กระปุกนี้นะครับ นี่ครับ เฮ็ดเป็นเส้น ประมาณนี้นะครับ ก็คือให้มันใกล้เคียงกับไส้เดือนให้มากที่สุดนะครับ เวลากอเบ็ดก็คือปลามันยังกินดีนะครับพี่น้อง ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ซอยไปเรื่อยๆนะครับ คือจะเอาไปใส่เบ็ด เบ็ดนี่เป็นเบ็ดเพียกนะครับ หรือเบ็ดลาวนะครับ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นประมาณ 100 หลังนะครับ ก็คือปลาดุก ปลากดนะครับ ปลาค่อกินดีนะครับผม นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ซอยเป็น ชิ้นเป็นชิ้นนะครับ เป็นต้อนเป็นต้อนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสิหมักไว้ประมาณสัก 3 มื้อนะครับ ให้กลิ่นมันเหม็นๆนะครับ กลิ่นมันเหม็นๆแล้วก็ค่อยเอาไปใส่นะครับผม รับรองปลากินดีแน่นอนครับ เดี๋ยวคอยไปติดตามกันนะครับ คือเหยื่อตับหมูนะครับ ใส่ปลาดุกนะครับ แล้วก็ปลาค่อนะครับ ก็คือเห็นใน YouTube นะครับ ปลาค่อนข้างกินดีก็เลยเอามาลองทำดูนะครับ โอเค เดี๋ยวประมาณมื้ออื่นมื้อฮือสิไปใส่นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับผมว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับ อันนี้หมักไว้ก่อนนะครับ